สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 26 นะคะ 26 กันยายน 2567 มาเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลแล้วก็แวะมา ศูนย์อาหารมากินข้าว โอ้ คนเยอะเลย ไม่เอา สั่งข้าวขาหมู คากิ <laughs> แม่นั่งรออยู่นู่น ผม อุ้ยน่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ <laughs> มาหยิบช้อน ช้อนส้อมมีที่ยวบด้วย จุ่มน้ำร้อนก่อน
กินมาก
น่ากินจังเลย
โอ้ยผัดเขาก็น่ากินนะ
เออ
ผัดไทย
ระวังระวังระวัง มาศูนย์อาหารนะคะ ได้ข้าวคากิมา แม่กินได้ป่ะคากิ เฮ้ยดูน่ากินมาก
เส้นใหญ่อ๋อเส้นเส้นเล็ก ค่ะ
น่ากินเอ้ยคากิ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 เอ้ย คากิน่ากิน
นี่ก็น่ากินนะคุณยายสนใจอะไร
เอ้ย หันมาฝั่งนี้หันมาฝั่งนี้ โอ้ ของพี่ดุยรัดหน้า จิ๋มอะไรอ่ะ
เอาอะไรอยากกินอะไร
อ๋อพี่จิ๋มก็รัดหน้า
อะไร
ดูแม่กินได้เปล่า
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
50 บาท
อ๋อแล้วถ้าไม่พอเอานี่ นี่เหลืออีกสองใบ
นี่อยู่ในนี้ เดี๋ยวเราก็จะกินเหมือนแม่นะคะ <laughs> แล้วก็จะกินเหมือนแม่นะคะ
ตอนพยาบาลเขาสอนอธิบายอะไร เพราะมันก็พูดอะไรออกมาเพราะมันก็พูดอะไรออกมาเยอะ
แม่จ๋าหันมามองกล้องดูตอนกินนะ กินได้ไหม กินได้ไหม กินได้นะ
ไม่ทัน
เดี๋ยวไปซื้ออีก
พยาบาลก็รู้พยาบาลก็รู้ไม่ค่อยเข้าใจ